วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ครับผม ก็ถ้าใครชอบดูหนังแล้วก็อนิเมะนะครับผมฝากช่องใหม่ผมด้วยนะครับอนิเมอร์นะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปดูคลิปใหม่ๆได้เลยนะ ผมทำไว้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแน็กแจ็คสไตล์เช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะจออาจจะไม่เต็มเล็กน้อยนะครับ ทุกคนครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ลงตัวอะไรก็ได้นะครับ สบายๆนะ โอเค เดี๋ยวเราดูของชิ้นแรกกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะตรงนี้นะครับ โอเค งัดครับผมตึ๊บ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 โอ้โหชิ้นแรกตัดเลือดครับ บอกเลยว่าเต็มเครื่อง ชิ้นแรกเอาเลยว่ะทุกคน ขออนุญาตขายตัวนะครับ เหมือนจะใส่ของได้4ชิ้นหรือเปล่า แวบๆ เมื่อกี้ ขอเช็คก่อนเพื่อความแน่ใจ โอเคครับ ใส่ของได้4ชิ้นนะ แบบนี้รู้เหลืองกาเบืองแตกนะครับ ทุกคนครับ แบบนี้รู้เหลืองกระเบืองแตกนะ โอเค โอเคครับทุกคน มีคนเล่นทุกสามบ้านแบบนี้ ผมเล่นยอมแพ้แบบสบายใจเลยนะโอเค เฮ้ย โอ้โห เจอท็อปหนึ่งภาคตะวันออกด้วยว่ะ คนดังที่ทุกคนบอกให้ผมมาเล่นด้วยนะครับ คนนี้นะ ตะไกนะครับ ท็อปหนึ่งภาคตะวันออกนะ เดี๋ยวไม่ได้เล่นกับตะไกนานแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูฝีมือตะไกนิดนึงนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวขอดูฝีมือตะไกหน่อยนะ เกมนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ตะไกไปโหดขนาดไหนแล้วนะโอเค ล็อกไว้ครับ โอเค ใจร่มๆไว้ครับทุกคนฟอร์ลงฟอร์เรน โอเค let's go let's go let's go ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ครับบอกเลยว่าผมสบายๆนะ นี้ โอ้ยมีคนเล่นสู้3คนว่ะ ห้องนี้มีแต่ top อะไรวะเนี่ยทุกคนมีคอนทุกคนเลยนะครับ นี่ผมล็อกไว้เหมือนเดิมนะ โอเคเจอคนลงตัวไม่เป็นไรนะครับเสียเลือดเยอะลงไปเลือกของนะตอนนี้ โอเค โอเคสวยครับล็อกไว้ครับ โอเคใจเย็นนะทุกคนนะ คือตัดเลือดผมขอแอบไว้ก่อนนะครับไม่อยากเฉลยไต่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้นะ โอเค อือหือ นะครับทุกคนผมกำลังใช้สมาธิในการเล่นอยู่นะ ได้โอ้โหแม่งเอ้ยชิ้นนี้ ไม่ค่อยจ้าบเลยครับ แต่ไปต่อได้นะ ไม่ค่อยจ้าบแต่ไปต่อได้ครับ นี่ เฮ้ย แพ้รอบนี้ถือว่าสวยอยู่ โอเคครับสร้อยม่วงตัดเลือดสร้อยม่วงตัดเลือดเหรอ เอาสร้อยม่วงมาก่อนก็ได้ครับเพราะว่าตัดเลือดผมมีแล้วถ้าได้ออฟมาใจก็เล่นนาคอสเปิดลำได้เลยนะ ตรงจุดนี้นะครับ โลทีนึงโอ้โหสวยอยู่นะเกมนี้ ฟอร์เรนเปิดแทง เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้เป็นตัวแบก เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้เป็นตัวแบกเฮเลน motherfucker ทุกคน เฮเลน2ดาวมันเก่งนะเว้ยทุกคนเคยเห็นพลังที่มันแบบว่าปล่อยตัดเลือดชิ่งปะ ถ้าใครทันเฮเลนยุคแรกนะแสดงว่า เริ่มแก่แล้วนะครับ <laughs> บอกไว้เลยใครทันเฮเลนยุคที่แบบว่าเน้นปลา skill ชิ่งนี่ไม่คือไม่เด็กแล้วอะ ฟรี ใช้ได้เลยโอ้โหสวยงามครับ สวยงามครับผม โอ้โหอันนี้ลงตัวนี้ปึ๊บปั๊บโลทีนึงปังโอเคไม่เป็นไรทุกคน เก็บตัวนี้ ขายตัวนี้ ขายตัวนี้ด้วย โอเคลงประมาณนี้ครับ ตัดเลือดใส่เหมือนเดิมนะเฮเลนนะครับ คือผมไม่รู้ฝั่งตรงข้ามมีโบกไหมแต่ถ้ามีไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสนะครับเกมนี้ ไม่ซีเรียสเลยจริงๆ สบายๆเลยตอนนี้ โอ้สกายฟอเรโน่2ดาวว่ะ โอ้โหบ้านนี้ สมุดเขียว3เล่ม ฮัลโหล motherfuck man เฮ้ย คืออะไรอ่ะเฮ้ย เอ้ากูโดน ไอ้เชี่ยสมุดเขียว3เล่มโอ้โหงานหยาบพระราม8พระราม9พระราม10แบบเนี้ย ซวยดิครับรออะไรอ่ะทุกคน โหแย่เลยอันนี้แย่จริง โหนี่แย่จัดเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหลือเชื่อนะ ทำเล่นไป โอ้ตอนนี้เจอคาสโนวาชนะแน่เลยวะปล่อยแม่งทุกคนเลือดเหลือน้อยแล้ว save save ไว้หน่อยเว้ย ไม่ save ผมดูว่าไม่ไหวว่ะเกมเนี้ยคนในห้องมันก็ไม่กากอ่ะเข้าใจปะ โอ้โหชนะจริงๆด้วยเจอคาสโนวาโอ้โหแม่ง เฮ้ยไม่แน่ว่ะ เผื่อโดนคาสโนวาเนี่ยทำไปเล่นไปโอ้โหเอาอะไรไปโดนวะ ยอนแม่งก็ฟรีอีก เฮ้ยไปโดนหนักๆไปคาสโนวา คาสโนวาต้องโดนหนักๆหน่อยไปตอนนี้ อันเน็ตสองดาวอะเหมาะปะวะ เล่นก่อนก็ได้นะใช้เน็ต2ดาวก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า คือตอนนี้เราต้องพยายามเล่นอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราเสียเลือดน้อยที่สุดนะทุกคน เล่นอะไรที่ทำให้เราเสียเลือดน้อยที่สุดนะครับ โอเคอย่างน้อยเก็บยอนถ้ายอน2ดาวก็พอเล่นได้นะ แบกไปก่อนนะครับตรงจุดนี้นะ โอเค โอเคตายเกิดฟอเรนติโนใส่ของได้4ชิ้นอย่าลืมนะทุกคน ถ้ายอนได้ไกอาอีกชิ้นหนึ่ง ยอนโคตรโหด บอกเลย อุ้ยเหมือนจะ6บีดแล้วปะเนี่ย ชึบปึ๊บ6บีดว่ะ6บีดยอนทุกคน โอ้ผมมองว่า ยังแบบ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะทุกคน ยอน2ตัวมันโหดจริงนะแต่ว่าถ้ามันโดนสะท้อนมันก็ไม่ไหวไง เข้าใจลงปะ โดนสะท้อนไม่ไหวแล้วโอ้โหแล้วนอแมนหลายบ้านชิบหายเลยตานี้โอ้ตายแล้วกู ฟาก โอ้โหโดนเบต้าเป่าเข้ามาอีกโอ้ชีวิต โดนทุกตัวเลยตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยฮะ รออะไรทุกคน โอ้โหไม่ไหววะตอนนี้แย่เลย แย่จัดเลยครับ น่าจะแพ้นะลุกขึ้นมาแทงได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ล้มไปเลยนะครับ นั่นไงผมว่าแล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเลย อันนี้น่าจะสมุดไม่สมุดเขียวก็ออฟมาใจนะ โอ้แต่ว่าเล่นแบบนี้ไปก่อนก็ไม่แย่นะครับมีตัวตีมีตัวแบบนี้ให้ก็โอเค สมุดเขียวจริงๆผมว่าผมต้องเทแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราจบรอบ12ค่อยเทนะทุกคนนะ เพราะตอนนี้คือผมมองว่าตัวมันยังแบบขึ้นเลยดีกว่าวะ เดี๋ยวแพ้มาไม่คุ้มอีก นั่นแหละจบ แพ้มาไม่คุ้มจริงบอกเลย แพ้มาไม่โอ้โหดีนะโอ้โหแม่ง เกือบไม่ทัน โอ้โหถ้าไม่เล่นหมานี่เรียบร้อยทุกคน โหโชคดีจัดเลยครับ โอ้โหผมรีบขึ้นเวลแล้วไปกดหมาก่อนโอ้โหแหนเกือบล้อโอ้ยเชี่ยโอ้ชิตหมาโดด โอเค นึกว่าจะโฮชิตแล้วไหมล่ะทุกคนสวยงามไปกันต่อเพื่อนๆ ไปกันต่อเพื่อนๆเลยตอนนี้ ไปกันต่อเพื่อนๆ เย้ ย้อนสองสยองกึบไม่ดิ เกมนี้ โอเคทุกคนมันนะ ผมต้องเก็บตังค์แล้วนะครับ ขายตัวนี้ก่อนซื้อพ่อมดไว้ก่อนนะครับเผื่อ เจอบั๊กอะไรจะได้ไม่เสียเที่ยวนะตอนนี้ มีเปต้าเป่าเข้าเหลี่ยมด้วยแป๊บนึงนะครับโอเคมีเปต้าเป่าซ้ายเป่าขวา มีเทลด้วยเทลค่อนข้างเยอะนะครับเกมนี้ ก็ดูจากทรงแล้วก็ ประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่ครับ เทลสตันเฉียงมาไม่น่าโดนเรานะตรงนี้ โอเคถือว่าสวยนะ หมาโดดทีนึงสวยครับ สวยงามนะหมาผมทำค่อนข้างโอเคนะตรงนี้นะครับ โอเคสวยงาม รอบ14ผมมี30รอบ15จบผมมี40 40แล้วเราอาจจะต้องหาขี่มาเล่นนะครับหรือไม่ก็ต้องหาบัตรอัพดาวให้มาสักหน่อยนะจะได้โหดๆหน่อยนะครับ โอเค ต้องจับตัวดีนิดนึงครับตรงนี้ มีเปต้าเป่าเหลี่ยมเต็มเลยวะ แต่ถ้าเกิดไม่อะไรมากมายก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ยังไงเทลมันก็ stun ตรงนี้อยู่แล้วอะผมมองว่ายังไงเขาก็ stun ตรงนี้อยู่แล้ว ม้าผมโดน stun จริงแต่ไม่โดนล้มโดด โอ้โหจังหวะม้า timing เฮีย timing โคตรดี โอ้โห timing ม้าผมสุดจริง timing ม้าผมของจริงเลยเนี้ยดูดิ โหม้าสร้อยม่วง ของแท้สูตรแก้เทลนะทุกคนนะ โอ้โหเฮียเอาเรื่อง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  โอ้ของจริงครับ ของจริงขิงจองสมองลิงเลยเนี้ย โอ้ของแท้ ของแท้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 ครับตอนนี้ของแท้ ของแท้จัดๆนะ มาคัสมาคัสมาคัส มาคัส โอ้โหโอ้โหมาสิของสองชิ้นด้วยมาดิสองชิ้นมันเลยนะ โอ้โหโอ้มาใจตายเกิดโอ้โหมาเรื่องแล้วดิเทมเทล โล บักได้ปะ โอเคไม่เจอเลยวะทุกคนไม่เป็นไรนะ เล่นยอนก็ได้นะครับหมึก ยอนโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นเวลดีกว่าทุกคนตอนนี้ ผมมองว่าเราขึ้นเวลน่าจะ work กว่าครับ ถือว่าโอเคนะม้าเปิดโดดด้วย โคตรโหด เฮ้ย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 ไม่ดีแล้วเนี่ยไม่ดีแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ดีแล้ว ยอนล้มโอ้โหยอนล้มแม่งเอ้ยกูโดนทั้งวัน โอ้แล้วดูมันเป่า โอ้โหเช็ดเข้เช็ดเป็ดเช็ดโด้ของแท้ โอเคหมายังเอาให้ทุกคน เก็บเงินขึ้น9ก่อนตอนนี้ เดี๋ยวนึงนะคือตอนแรกผมกะว่าจะโลหาบัคหาอะไรนะ แต่ทรงนี้ผมว่าไม่ต้องโลแล้วทุกคนยาวๆทอย โอ้โหหมาเต็มข้อล่อเต็ม stream แบบนี้ โหเอาเรื่องเลยนะทุกคนตอนนี้ เล่นยอนดีอยู่ครับ เทนเหรอของเทนก็มีนะตอนนี้ เอาไงดีวะเราจะขายเทนเพื่อขึ้นเวล9ดีไหมโลทีนึง ได้หมึก2โอเคเลยนะครับหมึก2นี่ ผมขายเทนยังได้เลยนะแต่ผมไม่ขายนะเทนอะ ในกรณีเดี๋ยวแม่งโหดเกินนะ เจอนาคอสลำว่ะแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนม้าโดดอยู่ ชิบหายแล้วหมาโดดก็จริง หมาโดดก็จริงทุกคนแต่ damage ม้าไม่พอดิฮัลโหลเพื่อน สวยละหมาโดดจริงแต่ม้า damage ไม่พอทุกคนแย่จัดเลยเนี้ย แต่ม้าผมไม่น่าล้มมั้ง6 beat damage มันเยอะอะม้า6 beat อะ ดูดิ เนี่ย damage มันได้เลยนะครับตีธรรมดาแล้วก็โดด ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็วิ่งไปโดดทีนึง โอเคแพ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงนี้ขายนิดนึงนะ ขายตัวนิดนึงนะครับโอเค ได้เทรนมาเสริมอีกตัวหนึ่งว่ะทุกคน โลทิ้งนะ ชิบหายแล้วขายเทรนทิ้งแม่งเลย ผมว่าผมเล่นแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนครับแม่งค่อนข้างแย่เลยตอนเนี้ย นะ เมื่อกี้นาคอสแม่งมาล้วงผมโคตรแม่งเลยฟอเรนติโน่อีกกู เชียโบเคนก็พอมีนี่หว่าตอนนี้ทีมฝ่ายตรงข้ามโบเคนก็เยอะนะเนี่ย เฮ้ยเขายังวาง โอ้แย่แล้ว โอ้โหจบเลยเปต้าตรงนี้ โอเค โดดสวย โอ้ยหมาล้มหมาล้มไม่เป็นไรหมาล้มไม่เป็นไรครับ โอ้โหแม่งเปิดศาสตร์อีกกูเอ้ยหมาล้มดิอย่างเงี้ย โอเคล้มพอดีเป๊ะเลยหมากูแล้วไอ้นี่ก็ล้มอีก หมึกหมึกหมึกค้ำให้หน่อยหมึก หมึกต้องเปิดอะทุกคนถ้าหมึกไม่เปิดจบเลย เปิดโอ้โหจังหวะ timing โคตรดีตานี้ไปสวยครับไปกันต่อเพื่อนๆ โอเค จบรอบ20ได้ขึ้นเวลพอดีทุกคนหาเซนส์มาลง น่าจะติด top 4ได้ไม่ยากครับตรงนี้ ทำไงต่อดีอะเนี่ยเอ้ย ไอ้นี่ก็ stun เข้ามุมโดนย้อนอีกมั้งเนี่ยใช่ปะ stun แมวนี้น่าจะโดนย้อนอยู่ โอเคนาคอสแม่งอยู่ตรงนี้สวยละสวยละสวยละอันนี้สวยละ อันนี้สวยละ เอ้าโหโดนอีกแล้วไอ้เฮ้ยเอ้ย กูโดนทั้งวันแบบเนี้ย โอ้โหยับ ล้มไปดิ ล้มไปดิหมาแทงโคตรเอาทุกคนตานี้หมา4ชิ้น หลบโดด โคตรตึง ยังไงอะครับหมาเราโหดอยู่แล้วไงเข้าใจปะหมาเราโหดอยู่แล้วไง ไปครับปึ้งปึ้งปึ้ง ขึ้นเวลยาวๆครับ อันนี้ไม่มีตัวเลยว่ะทุกคนปล่อยแม่งลงยอมอีกตัวหนึ่งนะ ผมเล่นยอนดาดๆเลยทุกคนเห็นปะผมเล่นยอนแบบดาดๆเลยแล้วม้าเราตัวเดียวด้วยอะเอาดิ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับตานี้ โอ้ยมาว่ะ จังหวะนี้ผมตอนแรกคิดว่าจะไม่ไหวนะครับแต่ก็ไหวนะเฮ้ยเจดเอาเรื่องอย่างวะ เช็ดเข้สมุดเขียวเต็มเลยว่ะ โอ้แต่เจดทำไมไม่เล่นบีดวะโอ้เจดเล่นอย่างนี้โดนผมนะสกายฟอร์ซับสกายฟอร์ซับผมบีด โอเคทุกคนผมขึ้นเวลนะ และฉี่ส่งพอดีเลยโอ้ อะไรมันจะหวานเจี๊ยบสเบียบโซฟกราฟได้ขนาดนี้วะทุกคน โอ้โหสุดไปเพื่อน โคตรสุดอะตอนนี้ทุกคนสุดจีพี่จ๋าสุดจ๋าพี่จีจัดนะ ฉี่เปิดสตาร์ทอีก หมาโดดบูมสติ๊กแล้วกันผมว่าดูทรงแล้วหมาโดดเยอะสุด โอเคลงไม่เจออะไรไม่เป็นไรครับ คงไม่น่ามีใครวางแบบนี้แล้วล่ะ โคตรสวยเลยทุกคนถือว่าสวยนะตอนนี้ มารับเทนเป็นอะไรที่โคตรจับจริงๆคือผมว่าถือว่าดีนะครับที่เราเอามาไปรับเทนนะ และฉีเรามันก็ยังพอตันได้อยู่ไงโอ้15 วิแล้วมาโดนตันแตกเลย แต่ไม่ทันว่ะเราไปก่อนทุกคนเซนเซนเซนสวยงาม เซนทำงานแบบนี้รู้เรื่องแตกปะวะ น่าจะแตกนะพอดีเลย15 แต้ม บ้านล่างๆสู้บ้านอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคน ผมเล่นยอนอ่ะยอนมาเป็น meta season นี้ครับ ไกอายอนโอ้โห มึงเอ้ย ใครก็ได้ช่วยมาหยุดยอนทีดิโอ้โหดูของนี่ เวอร์ไปจัดจัดเลยเวอร์จัดโอ้โหฉี เฮ้ย เอาดีๆนะเกมนี้นะ หมา3ยอน3นี่รู้เหลืองนะเว้ยบอกไว้ก่อนนะเว้ย โอ้ตะไคร้เบต้าตัดเลือดม้าอะไรเต็มเลยวะเนี่ย โอ้ชีวิต โอ้โหถือว่าเปิดตันได้ดีนะตอนนี้ ถือว่าสบายนะตอนนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะ ตันโอเคม้าน่าจะถึงพอดีนะทุกคนปลาไหลแทงให้ม้าครับ ปลาไหลแทงให้ม้าถือว่าโอเคเลยนะคือถ้าม้าไม่โดนเปต้าตีอ่ะโอเคเลยสวยโอ้โหแม่งใช้ได้เลยอ่ะ ตะไคร้เหรอนี่ตะไคร้ตะไคร้จัดการให้ตะไคร้หน่อยโอเค เกือบแตก ไหนไหนไหนมีใครอีกเฮ้ยเจดเฮ้ยโหเจดโดนหลุดเลยว่ะ ไหวกันปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนๆหนักแล้วว่ะหนักกันแล้วว่ะ ยอนโล หูดิเล็ก หูดิเล็กรออะไรอ่ะทุกคน โอ้ยเอาเวรกรรมละ โอ้โหเต็มเงี้ยง เต็มเงี้ยงเลยตานี้โอ้โหตายแล้ว โอ้โหฉีเฉอตัวพร้อมเลยเว้ยเฮ้ย ลงหมดเลยดีกว่าทุกคน เกิดเจอมงเจอม้าสองก็เอาเลยดิ สวยนะโคตรสวยเลยตาเนี้ย โคตรสวยจัดๆอ่ะดูดิ โอ้สบายเลยอ่ะดูดิย้อน2 เซนน่ะเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ย้อน2 เซนย้อน2 เซนย้อน2 เซนไม่มีทาง ไม่มีทางเลยจริงๆเวอร์ถ้าผมแพ้เวอร์เลยตาเนี้ยจริงๆ โหเวอร์แล้วโดดโอเคทันพระ มาสวยครับโดนผมหมดนะ อ้าวเอาว่ะตะไคร้ไปเลยว่ะทุกคน แล้วมาพร้อมหมา2 ดาวโอ้ม เรียบร้อยนะทุกคนนะ สกายโดน end game ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เจอบ้านนี้ใช่ปะต่อไปไม่เจอบ้านนี้ ก็เจอบ้านนี้ก็ต้องดูว่าเจอบ้านไหนเดี๋ยวดูก่อน เจดโยกเหรอ เจดโยกแต่ไม่โยกเทลอะเจด ฮัลโหลเจด อุ้ยแพ้นะเนี่ยมีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยตาเนี้ย เฮ้ยแต่ยอนไม่ตายหรอกทุกคน ยอนผมลืมว่ายอนมันมีตายเกิดเว้ยเดี๋ยวมันก็ลุกมาอีกทีนึงเข้าใจปะ เนี่ยยอนลุกขึ้นมาอีกทีนึงเรียบร้อย โอ้โหยอนเซตนี้ โคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตรายทุกคน เรียบร้อย เอาเรื่อง element เจดแม่งของแท้ว่ะ อันนี้แล้วก็โลทีนึงโอ้ไม่เจอเลยเลยวะทุกคน แย่จัดเลยวะเนี่ย ต่อไปน่าจะเจอบ้านเจดนะครับ ผมน่าจะไหวหมดนะของ4ชิ้นของม้า full set นะครับ น่าจะ auto win นะทุกคนแบบเนี้ย ไม่น่ามีใครสู้ยอนเซตนี้ได้นะครับ ยอนของ4ชิ้นแม่งโคตรโหดจริงๆ โหดกว่านี้ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่มีแน่นอนครับ คือยอนแม่งใส่ของ4ชิ้นไกอาตายเกิดคือไกอาแม่งกันเวท ตายเกิดแม่งเสริมเกาะบวกพลังโจมตีตัดเลือดแม่งทำให้มันแบบว่าตัดเลือดฝั่งตรงข้ามอีกตีเร็วขี้คู่เข้าใจปะโอ้โห โคตรโหดเลยว่ะนี่มันแรงคอน200นะเราโหดเกินไปปะเนี่ยเกมเนี้ย นี่หมา2ฉี่ยังไม่2นะถ้าฉี่2นี่รู้เรื่องนะเกมเนี้ย โอ้โหหนักโอ้โหได้โอ้โหหนักเลยทีนี้ โอ้ได้ลีเดียว แถมได้เทมอีกตัว ลิเลียไม่เก่งหรอกผมมาเล่นแบบอย่างนี้ดีกว่า เจอเจดอะเดี๋ยวดูเจดโยกไหมเดี๋ยวต้องดูว่าเจดโยกหรือเปล่าถ้าเจดไม่โยกอะสบาย เกมเนี้ย ด่วนเจดโยกเปล่า ถ้าเจดโยกเทลก็เรียบร้อยครับ เจดไม่โยกแต่เจดดึงหลังสตันเหรอ อ๋อโอ้โหอย่างนี้เสร็จเราเลย แบบนี้เสร็จเราเลยนะเพราะว่าม้าเราทะลุไปหาเทลเร็วนะครับดูดิ เรียบร้อยจบเลย ม้าถึงเทลรออะไรอ่ะ ทุกคน เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปเหลือซ้อนอะไรครับม้าชนเทลขนาดนี้ เรียบร้อย GG เฮ้ยบ้านนี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยบ้านนี้ ไหวได้ไงวะ โอ้ตายแล้ว สร้อยเลือดโอ้โห2ยอนบวกสร้อยเลือดอีกโอ้โห โหดไหมวะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะโหดเกินนะอันเนี้ย นี่ นี่ฉี2โอ้โหเกิน โหเกินไปวะ เกินไปวะทุกคนเกินไปวะตาเนี้ย เดี๋ยวดูดิเขาโยกเปต้าป่ะตาเนี้ย ไม่โยกเสร็จดิ รอซอสอะไรอะเปต้าไม่ได้เป่า เรียบร้อยครับเปต้าไม่ได้เป่านะอย่างเงี้ย โดนฉี่แม่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นน่ะ ยอนตายแต่ยอนมีตายเกิด ดูดิความโกงดูดิแม่งโกงจัดเลย โหคอมโบนี้แม่งของจริง โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนี่แม่งคอน200กว่าแต้มนะเว้ยทุกคน เฮ้ยแม่งเอาเกินไปเปล่า โอ้ดูดิเดี๋ยวให้ดูแต้มด้วยเดี๋ยวให้ดูแต้มด้วยทุกคนเดี๋ยวหาว่าเวอร์นะ ดูดิครับไปแล้วครับทุกคนเจอกัน